ทุกๆบทของหนังสือครับ มีความรู้มีคุณค่าอยู่มากมายฉันใด ทุกๆบทเรียนของชีวิตก็มีความรู้มีคุณค่าอยู่มากมายฉันนั้น ชีวิตคนเราก็เหมือนหนังสือครับ ยิ่งอ่านยิ่งเข้าใจ ผมคิดว่าหลายๆคนที่อ่านหนังสือเนี่ยน่าจะเคยเป็นกันนะครับ ที่เราอ่านหนังสือจบไปแล้วเล่มหนึ่งแล้วพอเวลาผ่านไป สักระยะหนึ่งสักเดือนหนึ่ง2เดือน3เดือน แล้วหยิบเล่มเดิมมันกลับขึ้นมาอ่านอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีเนื้อหานี้อยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยมันมีคำคำนี้ที่เราชอบขนาดนี้อยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยเหรอวะ ซึ่งผมเองคิดว่าหนังสือเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไป <laughs> ใช่ครับ เพราะว่า มันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเราจริงๆเนี่ยก็คือ ตัวเรา หนังสือหนึ่งเล่มใช่ไหมเราอ่านหนึ่งเล่มจบไปปุ๊บ มันก็จะวางอยู่ที่นั้นที่เดิม แต่ชีวิตของเรามันก็ยังคงเดินทางต่อไป เดินทางไปพบกับประสบการณ์ใหม่ๆ ไปรับความรู้ใหม่ๆ มีวิสัยทัศน์มากขึ้น พอเราหยิบหนังสือเล่มเก่าๆขึ้นมาอ่านอีกหนึ่งครั้งเนี่ย เราเองก็กลับรู้สึกว่าเข้าใจมันมากขึ้น เพราะด้วยประสบการณ์ที่เคยผ่านมาด้วยความรู้ที่มากขึ้น ด้วยวิสัยทัศน์ที่เพิ่มขึ้น เราเองก็เข้าใจมันได้มากขึ้น ผมเองคิดว่าชีวิตของเรามันก็คล้ายๆกับหนังสือ ชีวิตมันมักพาเราไปเจอบทเรียนต่างๆมากมาย ตอนที่เรากำลังเผชิญกับไอ้บทเรียนนั้นอยู่เนี่ย เราเองก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร เราเองอาจจะไม่ได้เข้าใจอะไรกับบทเรียนนั้นมากสักเท่าไหร่ แต่พอเวลามันผ่านไป เราลองนึกย้อนกลับไปดูปุ๊บ เราเองคิดว่า กูเข้าใจเหตุการณ์นั้นมากขึ้นว่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะเราไปเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ไปเจอกับความคิดใหม่ๆ วิสัยทัศน์ใหม่ๆ เราจึงเข้าใจเหตุการณ์นั้นได้มากยิ่งขึ้น ผมคิดว่าชีวิตมันก็คล้ายหนังสือตรงนี้แหละครับ ตรงที่ว่าครั้งแรกที่อ่านอาจจะยังไม่เข้าใจมากพอ แต่ครั้งต่อไปที่เราอ่านเราจะเข้าใจมันมากขึ้น ชีวิตของเราครั้งแรกที่เผชิญกับปัญหา อาจจะยังมองไม่เห็นบทเรียนหรือคุณค่าที่เราเนี่ยจะได้จากมัน แต่ครั้งต่อไปเมื่อเวลาผ่านไป พอเรานึกย้อนกลับมาปุ๊บเนี่ย เราเองจะมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้มากมายจากบทเรียนของชีวิตบทนั้น ทุกๆบทของหนังสือครับ มีความรู้มีคุณค่าอยู่มากมายฉันใด ทุกๆบทเรียนของชีวิตก็มีความรู้มีคุณค่าอยู่มากมายฉันนั้น บางทีเราอาจจะต้องหยิบหนังสือเล่มเดิมๆที่มีชื่อว่าชีวิตเนี่ยขึ้นมาอ่านอยู่บ่อยๆ เพื่อที่จะทำความเข้าใจว่า ตนเองเนี่ยมีความคิดยังไง มีความรู้สึกยังไงกันแน่อย่างแท้จริง เราอาจจะขอบคุณทุกๆบทเรียนทุกๆเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตก็ได้ เพราะมันทำให้เราเข้าใจตัวเอง ได้มากขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตครับ